วันนี้เรามีสีใหม่มานำเสนอครับ เป็นเต็นท์หลังอ่อนขนาด 1.4 ตัวนี้เป็นสีดำ ผ้าตัวนี้เป็นผ้า ripstop ลายตาราง ฟูกหนาเลยครับ โครงด้านในหุ้ม ด้านในผ้าเป็นผ้าเคลือบน้ำยาครับ เคลือบน้ำยา พร้อมซีลตะเข็บกันซึมอย่างดีครับ นี่ขนาดนอน 2 คนครับ มีช่องระบายอากาศ ตอนนี้เราปิดหมดได้ไม่เกิดคอนเดนต์ด้านใน ยี่ห้อวันครับ รอบนี้จะมีสีเบจ สีดำ แล้วก็สีเทาครับ รุ่นนี้เหมาะกับอากาศร้อนบ้านเราโปร่งครับ มีหน้าต่าง 2 ประตู 2